เอาอย่าพึ่ง
เอา วันนี้มาค่ำแน่ เพราะว่าได้ขาตั้งกล้องใหม่ เฮ็ดบ่เป็น จนว่าพัง วันนี้สิพามาเบิ่งต้นบักพริกเด้อค่ะ เริ่มต้นจากหดผัก เห็นหน่วยบักพริกงามงาม เห็นบ่ นี่ ดกดก พริกอ่อน พริกอ่อน กินกับหยังก็แซ่บ พริกอ่อน มื้อนี้เลยได้ส้ม ฝากร้านซื้อส้มหมูมา เห็นบ่ เห็นส้มหมูบ่ค่ะ นี่ สิมากินกับบักพริกเด้อบัดนี้ เบิ่งบักพริกหน่วยนี่ เด็ด นี่ นี่ บี้กับบักส้ม ส้มหมูอบแล้วเด้อค่ะนี่ อบใส่ใบตอง ถามว่าเผ็ดบ่ เผ็ดแต่บ่ส่ำพริกแก่ บักพริก เด็ดสดๆ จากต้นเลย เห็นบ่ หน่วยหนึ่ง นี่ บ่เผ็ดปานใด เหลืออีกสองหน่วยอยู่ โอ้ หน่วยนี้แก่บ่เอาดอก หน่วยนี้อ่อนๆ นี่ นี่ค่ะ บี้ใส่บักส้ม ส้มหมู สุกแล้ว รณรงค์กินพืชผักสมุนไพรอยู่บ้าน อันนี้บ่ได้ตั้งใจปลูก มันเกิดเอง ใส่กินตำบักหุ่งมาเทถิ่มใส่หน้าบ้านมันเลยเกิด พริกแบบนี้อยู่ได้โดนเนี่ย กินได้เป็น 5 ปี 6 ปีพุ้นละ นี่หน่วยสุดท้าย หน่วยสุดท้าย เผ็ดเริ่มมาแล้ว นี่ กับส้มหมู โอ้ย เผ็ด มาแล้ว ลองมือค่ะ ส้มหมูกับบักพริกบ้าน พริกกะเหรี่ยงบ้านอ่อนๆ ถ้าแก่ๆ มันสิเผ็ดหลาย วันนี้ค่ะ มาเลยก็สั้นๆ นิดนึง อยากโชว์บักพริกสวนใหม่ มันแซ่บ บักพริกแซ่บ ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ ที่อุตส่าห์ติดตาม มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะ กดบันทึก